น้องเมตูนหนึ่งนะคะ อาหารตามสั่งข้าวต้มข้าวสวยสุกี้ราดหน้าผัดซีอิ๊วค่ะ เนี่ยหมูกรอบเขาน่ากินนะคะ อร่อยค่ะ หมูก็ไม่ค่อยมันมากนะคะ เนี่ยหมูกรอบน่ากินมากเลยขายจานเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบขายไม่แพงนะคะ มีน้ำซุปให้ด้วยนะคะ อร่อยค่ะ นี่ โอ้ผัดน่ากินนะคะร้อนๆเลย เอาพริกกระเทียมลง เผ็ดค่ะ นี่ เอาเผ็ดๆแห้งๆอืมคั่วหอมเลย เนี่ยคลุกสองสามทีเดี๋ยวก็เสร็จ นี่น่ากินมากเลยอ่ะ กะเพราก็หอมหอม นะคะ หอมมาเลยอะหอมทะลุจอ <laughs> มีน้ำซุปให้เสร็จ ปรุงละ มีคนจามด้วยหอม ตลาดโต้รุ่งที่ลำพูนนะคะ เสร็จละ เสร็จแล้ว ก็มีน้ำซุปให้ด้วยค่ะ กะเพราหมูกรอบเผ็ดๆแห้งๆ